ตัวผมเองครับเป็นช่างภาพจิตอาสา ผมเดินทางถ่ายภาพผู้สูงอายุในภาคเหนือกับภาคอีสาน ยิ้มหนะครับคุณตา ครับ ขอให้ตามีความสุขมากๆนะครับ คุณตาชื่ออะไรครับ
เออชื่อคุณตาอาร์ตครับ
คุณตาอาร์ตโอ้
ครับ คุณตาอาร์ตนี่เอ่อเมื่อก่อนนี่เคยเอ่อทำงานร่วมวิจัยทั้งเกี่ยวกับภาษายากุลภาษาท้องถิ่นแล้วก็
อ๋อ
ประวัติศาสตร์ของชาวยากุลด้วยครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ท่านนั้นไหม
ครับผมใช่ครับ
โอ้เป็นยักษ์รุ่นที่มาดเท่มันหนุ่มอังกฤษเลย
ครับชื่อคุณตา
สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
ได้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 หลายรูปแบบ ก็คือว่าตัวผมเองครับเป็นช่างภาพจิตอาสา ผมเดินทางถ่ายภาพผู้สูงอายุในภาคเหนือกับภาคอีสาน เยาวชนยะกุลของเราเนี่ยครับติดต่อผมไปว่าอยากให้ผมมาถ่ายผู้สูงอายุในชาติพันธุ์เรา ผมก็เลยมาครับ ถ่ายฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
เออไม่เป็นไรหรอก
แล้วผมจะเอารูปใส่กรอบมามอบให้ด้วย คุณตาถ่ายไหม ถ่ายเนาะภาพอย่างนี้จริงๆนี่แล้วก็ปิดตรงนั้นด้วยพอดี
ครับ ทีนี้
เอออันนี้หล่อแล้วนะอันนี้เปลี่ยนเป็นชุดยะกรุ่นแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะครับ อ่าแล้วครับ นี่รูปใครครับนี่ หล่อไหมครับ
พอดูได้เนาะ
พอดูได้ <laughs> ไม่ใช่ดูได้หล่อเลย
สี่ปีไว้ก็แล้วได้
เอออันนี้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ
ครับครับ
พอดีผมว่าจะไปเดินหาตาได้นี่ตาเดินมาตรงนี้พอดี